สวัสดีค่ะทุกคนมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดที่เราทำไปนะคะ หมักครบเวลาแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ จะให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าเขามีการแยกชั้นกันนะคะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ฮอร์โมนนมสดนะคะ แยกชั้นแบบนี้เลย ชั้นบนเป็นแบบขุ่นๆชั้นล่างเขาก็จะ คือมีความใสหน่อยนะคะนี่ค่ะ ก่อนจะใช้งานเราก็ต้องเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะทุกคน ส่วนฮอร์โมนไข่นะคะนี่ฮอร์โมนไข่ ข้างล่างเขาจะเป็นแบบ ใสๆแบบนี้ตะกอนอยู่ข้างบนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆ โอ้ย กล้องมัวนะคะไม่จับภาพ อ่ะนี่ค่ะ เนาะ ก็จะมาลักษณะนี้ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ทำฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะถ้าเกิดว่าเห็นเขาแยกชั้นกันแบบนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ นี่คือเอาไปใช้งานได้นะคะ ก่อนใช้ก็เขย่าก่อนนะ ทีนี้แต่จะพาเปิดฝาหน่อยนะคะดูว่าเขาเนี่ยมีแก๊สเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก่อน อ่ะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เวลาเปิดฝาต้องแบบค่อยๆนะทุกคน เนี่ยโอ้โห แก๊สเยอะมากแล้วก็กลิ่นนะคะ เสียง โอ้ จากขวดเมื่อสักครู่นะคะเป่งเลย ตอนนี้นะคะก็คือ รู้สึกว่าเขาผ่อนคลายมากขึ้น ฝาเนี่ยนูนเลยนะทุกคน เดี๋ยวต่ายขอเขย่านะคะเพื่อให้ทุกอย่างเข้ากัน อือหือ แล้วเวลาเขย่าเสร็จเราก็เปิดฝาแบบเบาๆช้าๆอีกรอบนึงค่ะ อย่ารีบเปิดนะคะมันพุ่งนะคะ เสียงแก๊สก็ยังอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเรามาดูฮอร์โมนไข่กันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ที่บอกไปเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยคือข้างล่างเขาจะใสเลยนะแล้วตะกอนอยู่ด้านบน นี่ค่ะบริเวณคอขวดเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ขวดนี้เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะเขาจะรับแรงดันได้ดีกว่า อัดเอ่อพวกแก๊สพวกอะไรอย่างเงี้ย ได้ดีกว่าขวดนี้ขวดนี้จะไม่ใช่นะคะ เขย่าก่อน ก็ค่อยๆเปิดเหมือนเดิม อ่า นี่ค่ะ ชึบ ฮอร์โมนไข่นะคะ เอาไว้ผสมกับน้ำนะคะ รดพืชรดผักเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตค่ะ นี่ฮอร์โมนนมสดนะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ อันนี้เป็นขวดเก่าแล้วนะทุกคน นี่เป็นขวดใหม่นะคะที่เพิ่งทำ ก็มาอัปเดตให้ดูกันค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ